5 ราศีนะครับ ช่วงนี้ดวงการงานพุ่งแรงนะครับ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ จะมีคนเกิดราศีไหนบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็หากเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่สนใจตั้งชื่อมงคลตามหลักโหราศาสตร์นะครับ หรือสนใจออกแบบลายเซ็นนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ มีโปรพิเศษสำหรับเพื่อนๆแน่นอนนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลย เริ่มจากราศีแรกนะครับ คือคนที่เกิดราศีเมษได้ไพ่6ไม้เท้านะครับ ไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่ดีอีกหนึ่งใบ ได้รับคำชื่นชมในที่ทำงาน ได้รับคำชมจากทุกฝ่ายนะครับ เรียกได้ว่าเรื่องการงานคนเกิดราศีเมษช่วงนี้โดดเด่นไม่เป็นสองรองใครนะครับสำหรับใครที่เกิดราศีเมษช่วงนี้เนี่ยเร่งสร้างผลงานไว้จะดีนะครับ ราศีที่2นะครับคือคนเกิดราศีนี้ครับ ราศีสิงห์นะครับ ก็ได้ไพ่ The Empress ไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ของคนที่จะมีดวงนารีอุปถัมภ์ดวงผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน ดวงคนใหญ่คนโตผลักดันส่งเสริมนะครับ ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ใครเกิดราศีสิงห์ควรเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่จะดีกับตัวท่านเองนะครับ ไม่ต้องอายไม่ต้องกลัวโดนหาว่าประจบประแจงนะครับ เพื่อความก้าวหน้าของตัวท่าน ท่านควรเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ครับ ราศีที่3ครับ คือคนที่เกิดราศีตุลได้ไพ่8ไม้เท้า8ไม้เท้าเนี่ยคือการงานเติบโต การงานขยาย การงานก้าวหน้า การงานกว้างขวางขึ้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ มีทางมีรายได้มากกว่า1ช่องทาง ถือว่าเป็นไพ่ที่สวยแล้วก็ดีมากๆนะครับสำหรับไพ่8ไม้เท้า ใครเกิดราศีตุลช่วงนี้ดวงชะตาดี ดวงชะตาเฮงนะครับ ต่อมาราศีที่4คือคนเกิดราศีพิจิกได้ไพ่ Magician ไพ่ใบนี้เนี่ยเราต้องรู้จักการใช้คำพูดในการทำงานนะครับ เจรจาให้เป็นประสานงานให้เป็นติดต่องานให้เป็นนะครับ เรียกได้ว่าถ้าใช้คำพูดเป็นมีโอกาสเห็นเงินทองรุ่งเรืองร่ำรวยแน่นอน ราศีที่5ครับคือคนเกิดราศีกุมได้ไพ่3ไม้เท้า3ไม้เท้าเนี่ย หมายถึงว่ามีโอกาสขยับขยายงาน มีโอกาสได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดน บางคนอาจได้ไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะครับ มีโอกาสมีรายได้มากกว่า1ช่องทาง ใครที่เกิด5ราศีนี้ดวงชะตาเรื่องการงานดี ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทองนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจคอร์สสอน ดูดวงไพ่ยิปซีพื้นฐานนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ก็จะสอนดูด้วยไพ่ยิปซีชุดเล็กนะครับ ก็เรียกได้ว่าขออภัยดูด้วยไพ่ยิปซีชุดใหญ่นะครับ ไพ่ชุดหลักนะครับ ก็ไพ่ชุดหลักเนี่ยจะเน้นดูได้หลายเรื่องนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมติดตาม Subscribe กระดิ่งให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ